ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 11 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอริก แรมซี่เจ้าพ่อศาสตราลูกหนังตั้งเตะจิ๊กซอว์สำคัญนำแมนยูลุ้นสู่ความสำเร็จ โดยการแต่งตั้งให้ทางเอริก แรมซี่เข้ามาทำหน้าที่เป็นโค้ชลูกหนังนะฮะ แสดงให้เห็นมาแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นเดินมาถูกทางในการสร้างทีมให้แข็งแกร่งในทุกภาคส่วน ไม่ใช่แค่การเสริมทัพด้วยการซื้อผู้เล่นชั้นนำมาร่วมทีมเท่านั้น โดยในช่วงซัมเมอร์นี้ผีแดงนั้นคว้านักเตะเป้าหมายที่ต้องการมาร่วมทีมได้สำเร็จเลยนะ ทั้งจาดอน ซานโชและก็ราฟาเอล วาราน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขายังได้จิ๊กซอว์ที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการคว้าตัวแรมซี่เข้ามาช่วยกำจัดจุดอ่อนในเรื่องของลูกเซตพีซของทีม ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมา หากจำกันได้เมื่อกันที่ผ่านมานั้นทางลีดส์ยูไนเต็ดภายใต้การกุมบังเฉียนของกุนซือโขเท่ามาเซโร เปียซ่าเสียประตูจากลูกเซตพีซมากกว่าแมนยู ฉะนั้นนี่คือหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ทางนาอมต้องทำการแก้ไข และนั่นคือเหตุผลที่ทีมจ้างแรมซี่คนนี้มาจัดการเรื่องนี้ หากจำกันได้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาลีดส์ยูไนเต็ดนั้นภายใต้การกุมบังเฉียนของกุนซือโขเท่ามาเซโร เบียเอลซาเสียประตูจากลูกเซตพีซมากกว่าแมนยู ฉะนั้นนี่คือหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ทางนาอมต้องรีบแก้ไข และนั่นคือเหตุผลที่ทีมจ้างแรมซี่มาจัดการในเรื่องนี้ โดยคอลูกหนังน้อยคนนักที่จะรู้จักแรมซี่คนนี้ แต่หารู้ไม่ว่าชายคนนั้นจะถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตราลูกหนังตั้งโต๊ะอย่างแท้จริง และการได้เขาคนนี้เข้ามาร่วมงานในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดจะทำให้ทีมของทางกุนซือโอเล่ กุนซานั้นอันตรายมากยิ่งขึ้นในการเล่นลูกเซตพีซ โดยผลงานที่น่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่ทำให้ทางสาวกเรดอาร์มี่นั้นรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของทีมในจุดนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเกมอุ่นเครื่องที่ไล่ต้อนเอเวอร์ตันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยแมนยูนั้นเล่นได้อย่างโดดเด่นทุกครั้งในเกมรับและก็รุกจากจังหวะเตะมุมและก็ฟรีคิก ช่วงที่ผ่านมาแมนยูนั้นมักมีปัญหาเมื่อเจอกับทีมที่เน้นใช้สภาพร่างกายเข้าสู้นะฮะ และก็โดนเล่นงานลูกตั้งเตะอยู่บ่อยครั้ง แต่สำหรับแมตช์ดังกล่าวนั้นบรรดานักเตะผีแดงสามารถรับมือกับสถานการณ์แบบนั้นได้แบบสบายๆเลยนะ หนึ่งในเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าน่าพอใจเป็นอย่างมากๆเลยก็คือผลงานของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ขึ้นไปโหม่งประตูจังหวะลูกเซตพีซซึ่งนี่คือสิ่งที่แฟนบอลเรดเดวิลคาดหวังจากตัวเขาตอนที่เซ็นสัญญามาอยู่กับทีมแต่ก็ต้องเศร้าอีกครั้งเพราะอัตราการทำประตูของกัปตันทีมจากลูกตั้งเตะ มันแย่มากเหลือเกิน นอกจากนี้แม็กไกวร์ยังมีโอกาสอีกครั้งหลังจากที่ทำประตูได้ขณะเดียวกันนะฮะบรูโน่ เฟอร์นันเดสจัดการยิงลูกประตูจากจังหวะฟรีคิกได้อีกด้วยซึ่งคงจะไม่เป็นการกล่าวยกยอเกินไปว่าผลงานที่ดีขึ้นในจังหวะเซตพีซของทีมมาจากการทำงานร่วมกับทางแรมซี่คนนี้ สำหรับประวัติทางการทำงานของทางแรมซี่นั้นถือว่าไม่ธรรมดา โดยเขานี้ผ่านงานกับทางชูเบอรี่ทาวน์และก็สวอนซีซิตี้มาก่อน ก่อนที่จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ในการดูแลทีมเยาวชน รุ่นอายุ 23 ปี ของทางเชลซี เมื่อปี 2019 แถมยังเป็นโค้ชที่อายุน้อยที่สุดในอังกฤษที่ได้รับการ Pro License จากทางสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่ากันอีกด้วยนะครับ การที่ทางแรมซี่คนนี้ได้รับโอกาสสำคัญในการทำงานให้กับทางแมนยูนั้น ต้องขอบคุณคีแรนแมคคาน่าซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนที่มหาวิทยาลัยลัฟโบโรเป็นคนแนะนำเขาให้กับทางผีแดงเซ็นสัญญากับเขา นี่เป็นถือเป็นการแต่งตั้งที่สมเหตุสมผล เพราะแรมซี่คนนี้จะมาแก้ไขจุดอ่อนในเรื่องของการตั้งรับลูกเซตพีซของทางแมนยู และยิ่งทีมจะได้ตัววารานคนนี้มายืนคู่กับทางแม็กไวคงทำให้เขาคนนี้ได้โชว์กึ๋นมากยิ่งขึ้นนะฮะ เพราะขนาดเกมรับทอฟฟี่สีน้ำเงินกับทางทัพปีศาจแดง ยังไม่มีแข้งใหม่ที่เพิ่งจะดึงตัวมาร่วมทีมเลย แต่ผลงานของพวกเขาก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาไปแล้ว โดยแซมริเกตอดีตดาวเตะของทางฮัลซิตี้และก็โบตันวันเดอร์ซึ่งเคยมีโอกาสได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับทางแรมซี่และยังร่วมเรียนโค้ช Pro License ของยูฟ่าผ่านสมาคมฟุตบอลเวลส์ซึ่งเชื่อกันว่าบอร์ดบริหารแมนยูนั้นจะต้องตื่นเต้นกับพรสวรรค์ของชายคนนี้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเขาได้บอกว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดชัดเจนนะ มันสมองในการวางแท็กติกยอดเยี่ยม และเก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ดี บุคลิกของเขามีความโดดเด่น เขาเป็นคนมีมิตรสัมพันธ์ที่ดี เขาเป็นคนที่รอบรู้ในทุกๆด้าน ซึ่งไม่วอกแวกกับสิ่งอื่นๆมากมาย แต่เป็นคนที่ใส่ใจกับทุกๆรายละเอียด ในทุกๆสิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้ นอกจากการดูแลเรื่องลูกเซตพีซแล้วแรมซี่คนนี้ยังทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานักเตะเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะดึงศักยภาพที่แท้จริงของผู้เล่นเหล่านั้นออกมาให้จงได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นในสั้นนี้แฟนบอลผีแดงอาจจะได้เห็นนักเตะรายนี้ระเบิดฟอร์มของตนเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือก็เป็นได้ครับ ด้านโซชาก็ได้เคยแสดงความคิดเห็นตอนที่สโมสรคว้าตัวแรมซี่คนนี้มาร่วมทีมว่าเราโชคดีมากเลยนะที่โน้มน้าวให้เอริกแรมซี่คนนี้มาร่วมงานกับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ และเขาก็เป็นโค้ชที่ได้รับการประเมินเอาไว้สูงมากๆเลย ซึ่งจะรับหน้าที่ดูแลนักเตะเป็นรายตัว และจัดการเรื่องลูกเซตพีซทั้งหมดเลยนะ เราตื่นเต้นเป็นอย่างมากมาย เขาเป็นคนหนุ่มสดใหม่แล้วก็มีไอเดียเจ๋งๆ จะว่าไปแล้วบทพิสูจน์ศักยภาพของแรมซี่นั้นจะเริ่มขึ้นอย่างจริงจังในช่วงปลายสัปดาห์นี้ แต่สิ่งที่ทุกคนโดยเฉพาะสาวกเรดอาร์มี่ได้เห็นในเกมกับทางเอฟเวอร์ตันคงทำให้รู้สึกได้เลยว่าเหตุผลในเชิงบวกมากมาย กับการแต่งตั้งชายคนนี้มาพัฒนาทีมนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแรมซี่นั้น จะทำให้ทางนักเตะของเรานั้นเก่งลูกเซตพีซมากยิ่งขึ้นจริงไหมต้องรอดูที่ผลงานกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยังไม่พอหรอกนะแมนยูออกล่าแข้งแชมป์โลกลูบปากค่าตัวถูกเกินไปไหม โดยทางปีศาจแดงแมนยูของเรานะครับผมตกเป็นข่าวมาว่าสนใจจะคว้าตัวดาวเตะดีกรีแชมป์โลกมาร่วมทีมด้วยค่าตัวถูกเกินคาดเลยนะ โดยทางบิลนะผมสื่อชื่อดังเยอรมนีตีข่าวมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ของเราสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษ ในความสนใจคว้าตัวโกโรเตงโทริโซกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 ของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ทางนี้ทางนารุอมนะฮะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้นักเตะหน้าใหม่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว 3 ราย ประกอบไปด้วยตัวทอมฮีตันผู้รักษาประตูที่ได้แบบฟรีๆหลังหมดสัญญากับทางแอสตันวิลล่าเจดอนซานโชปีกของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็ราฟาเอลวารานกองหลังจากทางมาดริดอย่างไรก็ตามกุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้ยังมองหาตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมนะและก็ตามการรายงานล่าสุดจากทางสื่อเมืองเบียร์และบุเลยว่าโทริโซนี้กลายเป็นเป้าหมายของเขาณเวลานี้ สำหรับทางโทริโซไวส์เปียร์นี้เหลือสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกอีกแค่1ปีเท่านั้นส่งผลให้บาเยิร์นนั้นพร้อมพิจารณาปล่อยเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 8.5 ล้านปอนด์เท่านั้นดีกว่าที่จะรอเสียนักเตะแบบฟรีๆหลังหมดสัญญาในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมดูแล้วเนี่ยแมนยูยังไม่จบนะฮะพร้อมจะออกล่าอีกครั้งอยู่ที่ว่าจะได้มาหรือไม่ได้มานั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดาโลได้โอกาสชิงตัวจริงผีในเส้นใหม่นี้ โดยทางดิโก้ดาโลนะฮะฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสจะได้รับโอกาสเพื่อจะแย่งชิงตัวจริงตำแหน่งแบ็คขวาของทางแมนยูกับทางอารอน บิสก้าในช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาลใหม่นี้และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงปรีซั่นตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ตโดยเดิมทีมีการคาดหมายกันว่าทางดาโลนั้นอาจจะต้องย้ายทีมกันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เขาคนนี้ก็ได้โอกาสจากทางนารุอมนะฮะนับตั้งแต่กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสในศึกยูโร 2020 สำหรับทางช่วงปรีซั่นซึ่งนายใหญ่ชาวนอร์เวย์คนนี้ก็ค่อนข้างประทับใจในฟอร์มของเขากันอีกด้วยซึ่งทางดาโลนั้นใช้เวลาตลอดฤดูกาลที่แล้วให้กับทางเอซีมิลานแบบยืมตัวแต่ถึงอย่างนั้นปีศาจแดงดำก็ไม่สามารถที่จะทำสัญญาซื้อขายเขาได้ขณะที่เจ้าตัวนั้นก็เหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกเพียงแค่2ปีเท่านั้นอย่างไรก็ตามแมนยูยังคงไม่หยุดความพยายาม ที่จะสำรวจความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับทางคีแรนทิปเปียแบ็คขวาแอตเลติโกมาดริดอยู่ด้วยเลยนะครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วาลานตบเท้าซานโชตามเข้าแคมป์แมนยูลุ้นเปิดสนามดวลกับทางบรีด โดยกันที่ทางราฟาเอลวารานเข้ามารายงานตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วและก็เตรียมตัวที่จะลงสนามในเกมเปิดสนามที่ต้องพบกับทางลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงสัปดาห์นี้ โดยงานนี้นะผมหลังจากที่ทางจูดาซันโชนะฮะปีกป้ายแดงของทางแมนยูได้เข้ามารายงานตัวกับทีมที่สนามซ้อมแคร์ริงตันเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นราฟาเอล วารานเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ของทีมก็ได้เข้ามารายงานตัวกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะฮะและก็ได้เข้าตรวจร่างกายกับสโมสรและจะทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ คาดการณ์กันว่าวารานนั้นจะเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะที่จะลงแข่งขันในเกมเปิดสนามของศึกฟุตบอลอังกฤษในปี 2021 นี้ที่ปีศาจแดงนั้นจะต้องพบกับทางลีดส์ยูไนเต็ดในวันเย็นวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมจะเตะกันเวลา 18:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ